ถ้าเรามาปั๊บ
ขอเสียงปรบมือกับมวยไทยมาเข้าสู่
ควันมันจะออก
ขอเสียงปรบมือให้กับเด็กๆหน่อยครับ
เอาเป่าตูดที่เป่าตูด ไม่เป่าตูดตูด
ทำการฝึกซ้อมโดยคุณครู
นี่ควันตัวนี้
ต้อยติ่งเนาะครับผม
นะครับ
อ้าวมาเลยมา
ควันเนี้ย
มาเลยลูก
เลย
มันเป็นไม่ใช่ควันนะมันเป็นละอองน้ำนะพอเข้าปอดครับเนี่ยมันก็จะไปเกาะ
แล้วเสร็จชุดนี้ปุ๊บจะต่อด้วย ยิ่งยาวยิ่งร้อยของ
นะครับไปเกาะที่ปอด
พี่ๆมัธยม
นะครับอันตราย
อ่าแพ้
ทำให้เกิดโรค
อ่า
ปีศาจครับ
มะเร็งได้นะครับทำให้เกิดโรคมะเร็งได้
หลังจากนั้นเดี๋ยวแจกของรางวัลเล่นเกมกัน
เบาได้เบา
ใช่ครับเราจะลุยกันยาวๆนะครับเป็นเวทีกลางนะครับเตรียมตัวให้ดีนะครับ
หยุดได้หยุดนะครับ เลิกได้ก็ดี เลิกได้ก็ดี นะครับอ้าวพร้อมเป้าพร้อมคนพร้อมไหมครับอ้าวพร้อมยิงเลยนะครับยิงได้มีรางวัล นะครับยิงถูกยิงโดนมีรางวัลอ้าวไม่ไม่อ่าได้หนึ่งนัด อันนี้ไม่ถูกยิงเลยห้านัดเลยลูก อ่าห้านัดบรรจุ ยิงให้ถูกยิงให้ถูกยิงให้โดน
เด็กชาย
นะครับยิงให้ถูกยิงให้โดนมีรางวัล
ธนกิจรุ่งเรือ ง
นะครับ
ออกมากับ
โอ้โห
อยู่นะครับ
ยิงยังไงยิงไม่ถูก
ยกมือครับยกมือ
นะครับ ยิงยังไงยิงไม่ถูก
ยกมือฉายไฟครับธนกิจรุ่งเรืองหนึ่ง
อ่า
ธนกิจ
ยิงเลยครับยิงเลยยิงถูกมีรางวัลโอ้โหง้างก่อนแล้วก็ใส่ลูกง้างก่อน
สอง
อยู่ไหมครับอยู่
อ่าง้างก่อนมันก็ไปใส่อ่ามันจะแรง
อยู่ไหมครับอยู่ไหมครับ
คุณครูช่วยดูด้วย
เออนะมันจะแข็งหน่อยแล้วเออนั่งนั้นเลยกด
คุณครูช่วยดูด้วย
ถ้าได้ยินเสียงอ้าวมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้ว
เลยปึ๊บ อ่านะ อ๋อแรงก็จริงบอกแล้วแรง อ้าวโห
พยายามจะไหน
อ้าวถูกแล้วถูกแล้ว
อะไรพ่อมานะครับ
ถูกแล้วคนนี้ถูกแล้ว
โรงเรียนเทศบาลโพธิ์ประทับช้างวิทยาลัย
อ่าแจก
เงินให้ผอมอบเลย
แจกยัง ถูกยัง
โอเคเป็นของผู้อำนวยการครับจากโรงเรียนเทศบาลโพธิ์ประทับช้างครับ
จะยิงอีกไง อ่ะอีกนัดหนึ่ง โอเค อ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับวันนี้ร่วมสนุกกับทางสถานีตำรวจ
อ่ายกยกอ่า
ภูธรโพธิ์ประทับช้าง อ้าวโอเคครับ
ลงมือลูกพิชิตช่วยหน่อย
คนไหนอีกหาล่วงแล้ว
โอเค
ล่วงแล้วยิงอีกสองนัด ยิงให้หนำใจก่อนแล้วครับเอารางวัล
อ่าตอนนี้เริ่มแล้วนะครับก๋วยจั๊บจากชุมชนหมู่ห้า
ยิงให้จุใจก่อนนะ ยิงให้จุใจ
นะครับโรงเรียนโพช้างวิทยาลัยนะครับ
นะครับ ยิงให้จุใจ แล้วอ่ะเดี๋ยว
แล้วก็นี่
โอ เคเอายิงอีกหนึ่งนัด
มีพลุนะครับจากเทศบาลนะครับจากกองคลัง
ยิงอีกหนึ่งนัด
นะครับเทศบาลตำบลโพธิ์ช้างจากน้ำลูกมารับได้เลย
เอาอ่าอย่าหยุดก่อนหยุดก่อน อ่าหยุดยิงก่อนนะครับหยุดยิงอ่ะน้องเก็บตุ๊กตาแล้วเอาวางเลยลูกคนไหนคนไหนเมื่อกี้
เด็กชาย
คนไหนยิงถูกอ่าโอเค
ณัฐพล พิสิทธิ์พินโยกุลอยู่ไหมครับ
อีกนัดเดี๋ยวรอรอพี่เขาก่อนเนาะรอพี่เขาก่อนเนาะ
เด็กชายณัฐพลพิสิทธิ์พินโยกุล
นะ เราต้องมีหลักความปลอดภัย
วิ่งเลยลูกวิ่งเลย
ยิงถูกตูดเข้ามาเยอะไม่ได้
อ่ามาเลยครับลูกมาเลย
โอ้โหนี่ครับแม่รู้จักครับหมูเด้ง
นะเดี๋ยวจุกเดี๋ยวจุก โอเคครับ
หมูเด้ง
อ่ามีมีของรางวัลเอามาตั้งอีกเลยครับ
มีก๋วยจั๊บจากชุมชนไผ่ละโพนะครับตอนนี้
ขอเรียนเชิญ
เปิดแล้วเช่นเดียวกันนะครับอยู่ตรงแปด
ผู้อำนวยการครับ
อ่าวันนี้มีแจกอย่างเดียวนะครับแจกอย่างเดียว มีจักรยานแจก
เดี๋ยวขาไม้นะครับมีก๋วยจั๊บเปิดด้วยนะครับตอนนี้เปิดแล้วนะครับ
ขอเชิญผอ. อนันตชัย
ถูกไหมถูกไหมอ้าวเอาเลยยิงคนละสามสี่นัด
ขอไปครับขอคุณวิชัยครับมอบรางวัลให้กับเด็กๆมองกล้องลูกอ่า
อ่ะคนนี้มาอีกเนี่ย
อ่า
ให้สองนัดนะ สองนัด ให้เพื่อนๆแบ่งกันยิงแบ่งกันยิง
แล้วก็ใครต้องการน้ำครับชาเขียวชาไทยน้ำอัดลมต้องโทรสุขเกษมครับ
เนาะ แบ่งกันยิง อ่านัดแรก นัดแรกไม่ถูกเหมือนเดิมเมื่อกี้แฟนถูกสิบกว่านัด
และ รางวัลต่อไปครับ
อันนี้จะแก้ตัวใช่ไหมเดี๋ยวตอนบ่ายมายิงใหม่
ครับผม
นะเม็ดเดียวเลย เม็ดเดียวถูกเอาของรางวัลยกยกกล่องมาเลย
แจกไม่หยุดเลย
ใครหล่นอะไรใครหล่นลูกใครดู
แจกต่อเนื่องนะครับรับของ
แจก
เอาถูกกันเอง
วันนี้ต้องบอกว่าจับแจกจับแจกครับ
โอ้โห เอาเอาเอาลูกชาย
อ่าเล่นไปด้วยกินไปด้วยครับผมต้องฟังไป
นะ ถูกได้รับรางวัลอย่างเดียว
โอเคครับ
นะครับถูกไม่ถูกรับรางวัลอย่างเดียว
มาเลยครับเด็กๆครับท่านผู้ปกครองครับนำเด็กๆนะครับมาเราจะจับรางวัลใหญ่นะครับเดี๋ยวขอเชิญ
ถูกเปล่า อ่าเอายังไงสวัสดีค่ะอุ้ย
คณะผู้บริหารเทศบาลอยู่สักขีพยาน
อุ้ยโดนยัง อีกหนึ่งครั้งระวังมือครับระวังมือนะบีบแล้วโดนมือเด็กนะครับ
รางวัลใหญ่เลยครับ ห้าคันเลยครับขึ้นมอบห้าคันแล้วนะครับเด็กๆมาแล้วนะครับ
นะครับ บีบบีบแล้วระวังโดนมือเด็ก อ่าต่อแถวเลยต่อแถวได้เลย
ครับอย่า ไปตรง
นะครับ
อื่นนะถ้าปุ๊บเรียกมาเนี่ย
ต่อแถว นะครับต่อแถวใครง้างไม่ได้บอก
ยกมือไปไปเลย
สาม
นะครับ
นะครับ
วินาที
ยิงไม่ได้ช่วยเลยครับผู้ปกครองช่วยยิงเลยครับระวังมือนะระวังมือลูกไม่เอาไม่จับอย่างนี้นะครับ
หนึ่งสองสาม อ่า
ถ้าได้ยินผมว่าเนี่ยไปเนี่ยไม่มีหลุดเลย
อ่าไม่ได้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  หาไว้
หนึ่งสองสามจะทำไม่มาหมดสิทธิ์ได้รับจักรยานเลย
สักครู่อ่ายิง กด
นะครับผมบอกว่ามารอหน้าเวทีเลยห้ารางวัล
กด เออ โอ้โห ไอ้โดนไหมน่ะ อ่าไม่โดนไม่โดนอ่ารับของรางวัล
แจกจักรยานก่อนเลยครับ
ครับผมต่อด้วยทุนการศึกษาทุนละ
ลูกรับของรางวัล อ่าของรางวัลเอาเอาเอาออมสิน
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทนะครับ
ทำไมก่อนครับ
อีกสี่รางวัล
สวัสดีครับ
สี่รางวัล
ครับ
โอเค
ครับ
อ่าต่อแถว
โอเค
โอเคครับมาเลยครับเด็กๆครับมาเลยครับ
กันเลยครับเอาลงไปด้วยลูกเอาโป่งด้วย เอาโป่งด้วยเอาโป่งด้วย
มารอหน้าเวทีเลยมีชื่อ
รางวัล คนที่โดนแล้วเอา
โอเคครับ
ใคร มารับได้เลย
เอ้าแม่ไปเลยอ่าครับคนนี้โรงเรียนอะไรครับ
เพราะว่า
โรงเรียนวัดท่าหัวทองปีนี้ครูแดงไม่ได้ไปเนาะอ่ะ
เราไม่ว่ากติกาไปแล้วครับ เอาอยู่หน้าเวทีเลยครับบอกเลย
ยิงจะเลือกเราของรางวัลอะไร
นะครับ
เอาอะไรดี ถ้าไม่ถูกเอาโป่งไปหนึ่งใบ เอาวันนี้อ่ะเอาไปก่อนเลยแล้วค่อยยิง
อ้าวได้นะครับ โอเค
อ่ะยิงได้เลยครับอ่ายิงได้เลย
ห้ารางวัลครับจักรยานสวยๆจากผู้ใหญ่ใจดี
กี่นัดดี คาดว่ากี่นัดจะถูก นัดเดียว
โอเคครับ
ฮะ สามนัด